สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ช่วงจังหวัดบึงกาฬไปที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ การก่อสร้างจะเริ่มต้นจากจังหวัดบึงกาฬคือตามที่เราเห็นป้ายอยู่ตรงหน้าขณะนี้นะครับ ไปที่ตำบลหอคำ เอ่อหรือระยะการก่อสร้างนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้าสองหก กิโลเมตรนะครับ ตามป้ายโครงการที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า คือขยายช่องทางจราจรคือทางหลวงจากสภาพเส้นทางจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ เรานำเสนอตอนนี้จะเป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ เอ่อ วันนี้อาจจะบรรยากาศเย็นๆ ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ เอ่อ เราไปดูสภาพการก่อสร้างไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ว่าสภาพการก่อสร้างเป็นยังไงนะครับ อ่า เราตามชมสภาพการก่อสร้างได้เลยนะครับขณะนี้เราออกจากจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ คือจากตัวจังหวัดหรือตัวเมืองบึงกาฬนะครับ ขณะนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ หรือมุ่งหน้าไปที่จังหวัดหนองคาย ระยะทางตามที่แอดมินได้เกริ่นแต่แรกนะครับ ประมาณ สิบหก กิโลเมตรกว่าๆนะครับ จุดที่เราผ่านขณะนี้ก็คือจุด การก่อสร้างสะพานนะครับ สภาพเส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือ สภาพการก่อสร้างของ ของเส้นทางตามโครงการนะครับ เราจะดูภาพรวมนะครับเราจะไม่ลงรายละเอียดเหมือนเส้นทาง ที่เราได้ เสนอให้แฟนคลับได้ ได้ทราบแล้วนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ หรือยุทธศาสตร์การค้าชายแดน ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เริ่มต้นมาจากจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ไปสิ้นสุด ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็จะมีการก่อสร้าง หรือขยาย ถนนจาก สภาพเส้นทางสองเลนเป็นสี่เลนตลอดเส้นทางนะครับ ซึ่งการก่อสร้างขณะนี้ก็อยู่ในช่วง ที่ยังไม่มีการ ก่อสร้างก็จะมีช่วง จังหวัดนครพนมนะครับที่อำเภอบ้านแพง แล้วก็มาที่ อำเภอบุ่งค้า แล้วก็ต่อเนื่องมา ถึงอำเภอที่เราจะถึงขณะนี้ก็คืออำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ แต่ส่วน อื่นๆหรือว่า ส่วนที่แอดมินไม่ได้กล่าวถึงก็เป็นเส้นทางที่มีการ ขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจรหมด เรียบร้อยแล้วนะครับ การถ่ายทำวันนี้อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ สภาพการก่อสร้างนะครับตรงกลาง กำลังมีการรื้อ พื้นผิวถนนเดิมนะครับ การก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับ ระหว่างจังหวัดบึงกาฬไปที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ พี่น้อง สัปดาห์ก่อนๆเนี่ยนะครับก็เป็น วันออกพรรษา พี่น้องประชาชนก็มาดูบั้งไฟพญานาค คือจุดจุดนี้ ที่เรากำลังจะผ่านก็คือวัดอาหง ถือว่าเป็นจุด ชมบั้งไฟพญานาคจุดหนึ่งของ จังหวัดบึงกาฬนะครับ คือที่วัดอาหง หรือที่เขาเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างสะพาน คือขวามือที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ กำลังถึง ก็เป็นวัด อาหง นะครับที่เป็นจุด ชมบั้งไฟพญานาค เพราะว่า จากถนนนี้ไปก็ไม่ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะเป็นแม่น้ำโขง เราจะเสนอเป็นภาพรวมนะครับ เพราะว่าเหลืออยู่ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับก็จะสิ้นสุดโครงการ เพราะว่า สภาพการถ่ายทำขณะนี้ก็จะเป็นการย้อนแสงนะครับ อาจจะให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชม ดูไม่ถนัดตาเท่าไหร่นะครับ สองข้างทางช่วงนี้ก็จะเป็น มีการบดอัดดินลูกรัง แล้วก็มีการก่อสร้างสะพานอยู่นะครับ เราจะไปต่อนะครับเหลืออยู่ประมาณสี่กิโลเมตร การก่อสร้างทางช่วงนี้ก็จะสิ้นสุดโครงการ เราจะไปต่อนะครับ ถ้ามีการก่อสร้างเสร็จ สภาพเส้นทางหรือทางช่วงนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับคือข้าง ที่เราเห็นเขาสูงอยู่ข้างหน้าก็คือเป็นเขา ทิวเขาที่อยู่ฝั่งสปป.ลาว นะครับโดยมี แม่น้ำโขง แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะนี้ เราก็มาถึงบ้านหอคำ ซึ่งเป็น จุดสิ้นสุดโครงการก่อสร้าง ทางช่วงนี้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ